สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะวันนี้ก็ เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับ ร้อน วันที่หนึ่งเมษา <laughs> ร้อนจริงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันถึงได้ร้อนขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ แต่วันนี้คือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ โอ้โห สัมผัสได้ถึงความร้อนเลยนะ วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับรักษาตนเองจากอาการปวดคอบ่าไหล่ล้าวลงแขนชานิ้วชามือนะครับ อาการเหล่านี้เกิดจากหมอนรองกระดูกคอทับเส้น หลายๆคนไม่เข้าใจว่าชานิ้วมือ ชาแขนชาฝ่ามือ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เฮ้ยต้องไปให้เขานวดนะไปหาหมอเขาฉีดยากินยาสารพัดแหละแต่ความเป็นจริงนะครับ ต้นเหตุก็คือ คอครับ หมอนรองกระดูกคอครับไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท คอเรามีกระดูกหลายข้อนะมันจะมีหมอนรองไว้ครับไอ้หมอนตัวเนี้ย มันจะคอย support ให้กระดูกเราไม่โค้งเอ้ยโค้งงอได้นะครับเกิดการกระแทกหมอนตัวนี้ก็ support ได้นะครับช่วยเหลือได้ แต่มันมักจะไหลออกมาครับ ไหลออกมาไหลได้สองแบบนะไหลแบบปิ้นกับไหลไปทั้งยวงครับถ้าไหลแบบปิ้น สบายรักษาง่ายทำตามคลิปวิดีโอที่ผมสอนเนี่ยนะประมาณสักเดือนสองเดือนดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดใครไหลไปทั้งยวงแบบนี้นะครับ ไหลออกไปเลย กลับไม่ได้ด้วยหมอนรองกระดูกไหลไปเลยนะกลับไม่ได้ด้วยเพราะกระดูกชิดติดกันนะมันกลับไม่ได้เลยนะไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ จะเห็นเลยว่าเฮ้ยกระดูกชิดติดกันหมอนรองกระดูกหายไปไม่ได้หายนะมันไหลออกไปครับไปไหนอะไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท โอ้โห ทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงแขนครับ เลือดไม่ไปเลี้ยงนิ้วไม่ไปเลี้ยงมือครับชาครับชานิ้วชามือหนักเข้าชาทั้งแขนถ้าหนักนะ พอเลือดไปเลี้ยงแขนน้อยนะครับ ทับเส้นประสาทด้วยโอ้โหอันนี้ทรมานสุดพอทับเส้นประสาทจะเกิดอะไรขึ้นนะปวดทรมานปวดขนาดไหนปวดเหมือนเราเอ่อ เดี๋ยวขอหลบแดดหน่อยนะ ปวดเหมือนเราเนี่ย ปวดฟันกรามอ่ะ เหมือนเลยนะครับแต่มัน ไม่ได้อยู่ที่ฟันเลย ฮะมันมาอยู่ที่คอกับบ่าไหล่ครับใหญ่กว่าเป็นความปวดที่ใหญ่กว่าทรมานมากมันจะทับเส้นเลือดประสาทคู่กันนะครับคราวนี้ คราวนี้เมื่อมันทับเส้นเลือดเลือดมันไปเลี้ยงแขนเสร็จปุ๊บเนี่ย นานเข้านานเข้าถ้าเราไม่รู้เนาะว่ามันเกิดจากอะไรมันจะขยายครับมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนบนไม่ได้ด้วยส่วนบนคืออะไรบ้าง ปาก ลิ้นอ่าแล้ว เริ่มนะ ลิ้นจะแข็งแข็งปากจะชาชานะครับ แล้วก็ตาจะเหลืองเหลืองเพราะเลือดไปเลี้ยงตาน้อยจะมีอาการปวดเบ้าตาตาจะเหลืองนะครับ สมองจะเบอร์เบอร์มึนๆเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท อ๋อเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ คราวนี้มันไหลไปได้ยังไงอะนะ มันไหลไปได้เพราะว่าอันนี้สำคัญเลยนะมันไหลเพราะว่าเราก้มคอมากเกินไป เนี่ยเราก้มอย่างเงี้ยมากเกินเนี่ยก้ม ก้มทำอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็น ทำงานนะเย็บปักถักร้อยหั่นหมูแยกอะไรสินค้านั่งหน้าคอมพิวเตอร์ก้มเล่นโทรศัพท์ก้มเล่น iPad อันนี้อันนี้หนักก้มเล่น iPad ก้มเล่นโทรศัพท์ หนักยืนผัดข้าว ลวกก๋วยเตี๋ยว คอทั้งนั้นหักลงนะครับนั่งนานอ่านหนังสือนานทำงานคอมพิวเตอร์นานนะพวกนี้ ทำให้หมอนรองกระดูกคอไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทหมดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าก้มคออย่างนี้ ให้เราชำเลืองครับก้มนิดเดียวแล้วชำเลืองตาไปมองฝึกเป็นนิสัยนะก้มนิดเดียวชำเลืองตาลงไปมอง เนี่ยอย่างเงี้ยช่วยได้นะครับทุกอย่างเลยที่เราทำนะฮะ เอาละในเมื่อมันเป็นแล้วมันก็ต้องหาวิธีรักษาเนาะวิธีรักษาคือเมื่อเรารู้แล้วว่าหมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเราจะเอามันกลับ มันก็ต้องอ้าออกครับอึ๊บ อ้าออกครับกรึบมันถึงจะไหลกลับ มาดูวิธีครับว่า วิธีที่จะดึงกระดูกออกให้หมอนรองกระดูกกลับที่เดิมมันทำยังไงเพราะมันกลับที่เดิมมันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทเราก็จะหายอาการที่พูดมาทั้งหมดนะครับ อ่ะไปดู ท่าห้อยคอก่อน ห้อยหลังคออันนี้จะช่วยให้ดึงกระดูกยืดออกจากกันเป็นวิธีรักษานะไปชมครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็นี่ เป็นวิธีรักษานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็ มันจะเป็นการดึงกระดูกคอนะครับนะให้ยืดออกนะครับ ดึงกระดูกดูคอให้ยืดออกนะครับ เป็นข้อที่ไหล่ก็ดึงไปนะฮะห้อยไป วิธีห้อยก็ว่าเขามามา พันกับอะไรก็ได้ที่มันแน่นหนานะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้ก็ได้นะครับเป็นเสาฟุตซองเป็น ราวบันไดบ้านไปอะไรให้มันแข็งแรงนะครับจากนั้นก็ เอามันพันกันนี้ไม่ต้องมัด ก็จับงี้ อันนี้ก้อยขึ้นนะครับจากนั้นก็ไว้ใต้ท้ายทอย นี่ครับไว้ใต้ท้ายทอยเห็นไหมครับ จากนั้นก็ทำหน้าตรงๆนะครับให้มันเกี่ยวท้ายทอยไปทำหน้าตรงๆนี้ไม่ต้องแหงนก็ได้ครับทำตรงๆนี้นะครับ ทำตรงๆเสร็จปุ๊บก็ย่อเข่าไป เห็นไหมครับย่อเข่าให้มันดึงแรกๆเราอาจจะไม่ต้องยกขาก็ได้ครับแล้วก็ย่อให้มันดึงคอมันยืดก่อนให้แรกๆดึงให้มันยืดครับยืดยืด ดึงให้มันยืดอย่างนี้ครับ อย่ากั้นลมหายใจนะถ้ากั้นลมหายใจจะหน้ามืด ห้ามกั้นลมหายใจนะครับปล่อยลมหายใจยาวๆแล้วก็ดึงลงไปนะครับพอเราดึงได้ระยะหนึ่งแล้วฝึกมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ลองทิ้งน้ำหนักลงไปให้หมดเลยในการย่อเข่านะทิ้งน้ำหนักไปเลยครับหนึ่งสองสาม อ่าอย่างนี้ อย่าเก่งนะ ปล่อยตัวธรรมชาติอย่าเก่งนะครับ เพราะถ้าเก่งกระดูกผมจะไม่ลั่นมันจะไม่ยืด เพราะเราเก่งไว้ใช่ไหมผมต้องการให้กระดูกคอมันลั่นใช่ไหม ถ้าเราเก่งไว้ ไม่ดังนะหักก็ไม่ดังแต่ถ้าเราไม่เก่งเราทำตัวสบายๆหายใจลึกๆนะครับแล้วก็ดึงดังเห็นไหมครับ ดังหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าเก่งนะครับ จับไว้นะครับ ไว้ใต้ท้ายทอย หน้าตรงๆนะครับให้มันเกี่ยวหูก็เอามือจับไว้แน่นๆนะครับจากนั้นก็หย่อนเข่าลงไปนะครับ หย่อนเข่าทิ้งน้ำหนักไปทั้งหมดเลยนะครับถ้ารู้สึกไม่ดีก็ยืนขึ้นเท่านั้นเองนะครับอย่ากั้นลมหายใจอย่าเกร็งนะครับก็หย่อนไว้ครับ ครั้งหนึ่งประมาณสักสี่วินาทีถึงหกวินาทีก็พอไม่ต้องนานหรอกครับนะ ประมาณสี่หรือ สี่วิถึงหกวินะครับเพราะว่าถ้านานไปมันจะเจ็บนะครับแล้วก็จะปวดแล้วก็เผลอไปกั้นลมอีกยุ่งอีกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องนานหรอกครับนะก็ทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆทำจนกว่าจะได้ยินเสียงกระดูกคอดังกรึบ ไม่ดังก็ได้ทำทุกวันเดี๋ยวมันก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้นนะครับคราวนี้มาดูวิธีการ ห้อยขาบ้างนะครับช่วงนี้มันช่วงฤดูหนาวนะผมก็แต่งตัวหน่อยเพราะว่ามันหนาวจริงนะท่านผู้ชม <coughs> เป็นหวัดเลยไหม เอาวิธีห้อยห้อยคอเนาะก็ ยกขาวิธียกขา พอเรามั่นใจเราทำจนชินปุ๊บเราลองยกขาดูนะครับมันเกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับจากนั้นก็ปล่อยตัวลงไปนะสักพักก็ค่อยยกขาขึ้นครับหนึ่งสองสาม อย่าเกร็งนะครับ ประมาณนี้ ประมาณสักสี่ถึงหกวินาทีก็พอนะครับไม่ต้องเยอะนะ เพราะยิ่งเยอะมันก็ ยิ่งปวดนะครับเพราะเราต้องการแค่ กึกเดียวอ่ะ เราต้องการแค่กึกเดียวครับให้กระดูกคอมันยืดปึ๊ดนะมันจะดังกึก มันดังก็จะสบายนะครับมันจะโล่ง นะฮะเราทำทุกวันนะครับทำตอนไหนก็ได้นะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำสี่เวลาก็ได้อยากหายไวก็ทำเยอะ อยากหายไวก็ทำเยอะเท่านั้นเองถ้าไม่มีเวลาก็ทำเช้ากับเย็นนะไม่มีเวลาเลยจริงๆกับชีวิตทำตอนเย็นอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้สิคำว่าไม่มีเวลาของคนเรามัน มันไม่เท่ากันนะคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน แต่บางคนบอกไม่มีเวลาโอ้โหคุณต้องให้ เวลากับร่างกายของคุณเพื่อที่จะรักษานะครับ ก็มีข่าวออกมาเยอะแยะเลยเนาะว่า คนไปนุงไปนวดไปดึงคอแล้วตายเงี้ยนะมันมัน มัน <laughs> ไม่จริงนะครับไปดึงคอไม่ได้ตายนะครับ แต่หลังจากดึงไปแล้วเนี่ย คุณไปรักษาเยอะแยะเลยนะ <coughs> ไปดึงซ้ำอีกทั้งๆที่รู้ว่ามันปวดทรมานไปทำซ้ำอีก มันอันตรายเนาะให้คนอื่นดึงมันอันตรายอยู่แล้วนะครับแต่ให้ถึงกับตายเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคนดึงคอแล้วตายนะ เพียงมีแต่ไปรักษาแล้วตายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับ แต่เมื่อดึงแล้วรู้สึกเจ็บเพราะว่าคนอื่นมาดึงให้หยุด เพราะเขาไม่รู้แรง แต่อย่างเงี้ยทำเองรู้แรงรู้ว่าแค่ไหนพอแค่ไหน ทนได้ใช่ไหมพอเราทำเองนี่ไม่ได้ใครมาทำแต่ถ้าให้คนมาทำมันดึงเนี่ย มันอันตรายอยู่แล้วนะครับ แต่ถึงก็ตายไหมนะผมว่าไม่น่าจะถึงตายนะ แต่อันตรายจริงนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับอย่าลืมนะฮะ ทำบ่อยๆนะครับหาเหลี่ยมให้เจอให้ได้ ลาไปก่อน นั่นแหละครับ <coughs> เป็นท่าที่สำคัญมากๆนะ ต้องทำทุกวันนะถ้าไม่มีเวลาทำเช้ากับเย็น ถ้ามีเวลาทำเช้ากับวันเย็นก่อนนอน ถ้าไม่มีเวลาทำเย็นอย่างเดียวนะแล้วแต่นะครับ เอาละ <coughs> ท่าที่ท่านเห็นไปนะดูเหมือนน่ากลัวนะครับแต่ไม่น่ากลัวนะเพราะเรายืนอยู่ไงขาเราติดพื้น ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราย่อเข่าใช่ไหมเราก็รีบเดินขึ้นมันก็หลุดแล้วอย่ากั้นลมนะถ้ากั้นลมหายใจจะมึนหัวจะหน้ามืดเพราะฉะนั้นห้ามกั้นลมหายใจ เมื่อใดที่มีเสียงสวรรค์ดังกรึบหายแน่นอนหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือวิธีรักษานะครับที่ง่ายที่สุดละแล้วผมก็ลงคลิปมาเป็นสิบสิบปีแล้วผู้ชมมีคนหายไปพันๆคนแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามาผิดทางนะมาถูกทางแต่แรกๆมันเจ็บมากก็ต้องฝืนทนต่อไปทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ อ้าวก่อนจะจากกันไปจะสอนท่าบำบัดให้ห้าท่า เป็นท่าบำบัดถ้าเราไม่มีเวลาที่จะห้อยคอมากเราต้องทำท่านี้ทั้งห้าท่านะครับท่าที่หนึ่งฮะเอียงคอไปทางใดข้างหนึ่ง ให้ได้สักยี่สิบวินาทีนะครับถ้าเอียงไม่ไหวเนี่ยให้เอามือช่วยกดเพราะคนที่เป็นมันจะเอียงคอไม่ได้นะ อ่า หนึ่งท่าที่สอง ช่วยกด อืมยี่สิบวิอย่างน้อยนะครับท่าที่สาม ก้ม ก้มไม่ไหวเอามือช่วยกด อ่ายี่สิบวิอย่างน้อยท่าที่สี่เหงียน เหงียนไม่ไหวเอามือดันคาง ให้มันปวดตรงนี้ให้ได้ มันจะปวดปวดนะฮะอย่าไปกั้นลมนะงัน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 แล้วก็พอนะครับ ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายต้องมือใกล้ ให้เอามือนะครับแตะจมูก เห็นไหมแตะจมูกนะ ตัวอยู่กับที่นะแล้วดึงหัวหลบครับดึงจมูกหลบมือ ค้างไว้ สังเกตตัวอยู่ที่เดิมนะ ไปแต่หัว เก็บคางอ่ะเป็นการเก็บคางไว้หนึ่งสองสาม ค้างไว้ให้ได้สามสิบวิอย่าอย่าแตะแล้วไปทั้งตัวนะครับแตะแล้วก็ เก็บคางเข้าไปนะฮะอย่างเงี้ย ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเป็นท่าบำบัดนะครับมันจะช่วยให้ท่านผู้ชมนั้นเบา ทรมานได้เยอะเลยนะครับ เยี่ยมไหมยอดเยี่ยมเลยนะรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านได้ด้วยผ้าขาวม้าผืนเดียวเนี่ย ยอดเยี่ยมจริงนะครับเอาใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับตามไปที่บัญชีนี้วิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพ นะครับขอบคุณทุกคนได้เห็นความสำคัญเนาะแล้วก็บริจาคกันมาคนละนิดคนละหน่อยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบขอบคุณมากๆเลยนะครับจะได้มีกำลังใจไปต่อนะครับใครที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายโอ้อยากตอบแทนเนี่ยช่องทางนี้ตอบแทนได้ โอเคนะโอเคครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับจะต้องนอนให้เป็นด้วยนะถ้านอนไม่เป็นยุ่งนะครับ อย่าหนุนหมอนแต่หัวโอ้ยงงเลยหนุนหมอนแต่หัวหมายความว่าไง อันนี้หัว อันนี้หัวนะอันนี้ตัว จึ๊บเป็นชิ้นเดียวกันอย่าให้มันหลุดออกจากกันถ้าคุณหนุนหมอนแต่หัวอย่างเดียวหัวมันจะกระดกขึ้นอย่างนี้ครับบุ๊บ ตัวก็อยู่ตรงนี้มันจะเยื้องพอมันเยื้องมันก็จะมีอาการเจ็บปวดทรมานเมื่อตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นหัวกับตัวจะต้องเป็นชิ้นเดียวกัน อ่าหัวกับตัวหัวกับคอต้องเป็นชิ้นเดียวกันเอานอนยังไงให้เป็นชิ้นเดียวกันนะ นอนเหมือนคนเป็นกรดไหลย้อนไปหาหมอนใบใหญ่ๆมา ใหญ่ๆเลยนะหนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปเนี่ยเอาหัวไหล่แล้วเนี่ยหนุนหมอนไปด้วยแล้วก็หัวก็หนุนไปด้วยเห็นไหมมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน หัวกับคอเห็นไหมต่อกันจึกอย่าให้หนุนจากหัวขึ้นไปนะครับ จะต้องหนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปฟบมันก็จะอยู่อย่างนี้ มันก็จะนอนทรมานหน่อยช่วงแรก เนาะเพราะว่าตัวมันจะเหมือนกับนั่งนอนนะแต่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมันจะเฉียง เพราะฉะนั้นหนุน ตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปนะครับมันจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นหายทรมานในการนอนข้อห้ามที่สุดคืออย่านอนคว่ำหลับโอ้ยอย่านอนคว่ำหลับนะอย่าเด็ดขาด นอนตะแคงได้ไหมได้แต่ให้คอกับหัวเป็นชิ้นเดียวกันอย่าให้อย่าให้เป็นแบบนี้อ่ะนอนนอนตะแคงหัวกับตัวเป็นชิ้นเดียวกันอย่าให้เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคุณสังเกตหัวกับคอผมไหมครับ ไม่ตรงกันนะ ไม่ตรงกัน <laughs> ทำได้ไงวะเนี่ย <laughs> คือมันไม่รู้สิทำได้ไงก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่านอนตะแคงให้ชิ้นเดียวกันนะอย่าให้หัวกับตัวคนละชิ้นนะครับทรมานมาก เยี่ยมที่สุดดีที่สุดคือการนอนหมอนชิ้นใหญ่นะครับโอเคไหม โอเคนะข้อห้ามอย่านั่งหลับนะ เนี่ยนั่งหลับแล้วคอหัก นั่งหลับแล้วคอเงี้ยนั่งหลับคองี้นั่งหลับแล้วคอห้ามนั่งหลับการนั่งหลับจะทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกคอได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นอย่านั่งหลับ นะครับโอเคไหม ผมไม่ได้มีแค่คลิปหมอนรองกระดูกคออย่างเดียวนะผมมีคลิปหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นใครที่เป็นปวดสะโพกร้าวลงขาจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นมีวิธีรักษาเข้าไปชมได้ มีวิธีรักษาและรักษาคนหายเป็นพันคนแล้วด้วยนะครับ เข่า ใครที่มีอาการเข่าเจ็บเข่าบวมเข่าอักเสบเข่าล็อกเข่าติด มีวิธีรักษาเข้าไปดูนะฮะรักษาเข่า ไหล่ติดมี ข้อมือล็อกนิ้วล็อกมี มีคลิปอยู่กดติดตามแล้วเข้าไปดูนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นยาสามัญประจำบ้านของท่านผู้ชมเลยคลิปผมนะก็กดไว้นะครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับ ล่าสุดนี้มีอันนี้ แพ้ภูมิตัวเองใครที่แพ้ภูมิตัวเองนะมีวิธีรักษาเข้าไปดูคำว่า พลิกชีวิตหนึ่ง สอง สาม สี่กดเข้าไปดูนะจะมีรักษาแพ้ภูมิตัวเองรักษาแพนิครักษาซึมเศร้า โคตรดี วิธีเอาลมพิษออกจากร่างกายก็มีเข้าไปดูนะโหดีมากดีมากเลยนะครับเข้าไปดูนะวันนี้ลาไปก่อน จ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับ